สวัสดีนะคะ คลิป random คลิปนี้นะคะ หัวข้อก็คือคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกไหมนะคะ หลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้เนาะ คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกไหม High Priestess นะคะ 6 เหรียญนะคะ 10 ดาบนะ เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็3เหรียญ ใต้สำรับเป็นราชินีไม้นะคะ หมอรู้สึกว่าคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ6เหรียญคืออะไร ได้ราชินีเหรียญนะคะ High Priestess คือ7ถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์หลายคนรักซ้อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้ มีโอกาสที่จะให้โอกาสในความสัมพันธ์อยู่ แต่ที่ผ่านมาก็เจ็บปวดค่อนข้างมากนะคะ 10 ดาบเลยนะคะ แล้วหมอก็รู้สึกว่า ใครสักคนเนี่ยก็ยังอยากที่จะไปต่ออยู่ อยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคงและจริงจังนะคะ เนี่ยจะมีการพูดคุยเจรจาหาข้อตกลงในความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ความสัมพันธ์ตอนนี้มันมีหลายคนแล้วก็รักซ้อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เปิดตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีใครสักคนอยากที่จะจริงจังนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่ารักนะคะ The Lover มีความรักความรู้สึกดีให้นะคะ สองไม้ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการวางแผนคิดว่าจะเอายังไงดีนะคะ เพราะว่าเนี่ยมี passion มากนะคะ นะหมอรู้สึกว่าก็จะได้เจอกันอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจออยู่แต่อาจจะต้องรอหน่อยนะคะ เนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้เจอกันนะคะ แน่นอนชัวร์หลังจากที่มีการ คุย วางแผนอะไรกันแล้วเนี่ยจะได้พบเจอกันเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนก็จะได้จริงจังแล้วก็ เริ่มต้นกันใหม่ด้วยความชัดเจนนะคะ มีโอกาสเป็นไปในทิศทางนั้นก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปสวัสดี